ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะ อยู่กับผมนายกระเบื้องครับ แล้วก็ Ark the Legend เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part ที่สองกันเลยนะครับ ไปกันเลย ทั้งสัปดาห์วันนี้เลเวลของ ARK เพิ่มขึ้นมา สิบสาม ระดับแล้ว ลาเลเต้ที่เล่นเพียงแค่ หก ชั่วโมงต่อวันก็ยังได้รับมาถึง แปด ระดับด้วยกัน จนตอนนี้เป็นเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปเป็นที่เรียบร้อย ใน New World ข้อจำกัดการได้รับค่าประสบการณ์จะมีผลถ้าหากว่าสมาชิกในปาร์ตี้เลเวลต่างกันมากจนเกินไป ข้อจำกัดนี้มีขึ้นอยู่กับจำนวนของความต่าง จำนวนของ monster และค่าประสบการณ์ถือว่าเป็นที่ยอมรับได้ ความเร็วก็คล้ายกับอยู่ใน dungeon เลยทีเดียว ARK ค่อนข้างจะชอบป่าแห่งชีวิตพอสมควร โดยเฉพาะกับ monster ชนิดหนึ่ง ติ้ง ท่านได้รับแผ่นหนังคุโรเมตินผ่านการถลกหนัง เพราะความอุตสาหะที่เขาอุตส่าห์ลงทุนลงแรง ทักษะถลกหนังในตอนนี้จึงเข้าสู่เป็นขั้นกลางเรียบร้อยแล้ว แต่อัตราความสำเร็จของการถลกหนัง monster เลเวล สองร้อยห้าสิบ นั้นก็มีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่เนื่องมาจากผลของกิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์มันจึงเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะดูดีขึ้นมาบ้าง แต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจนัก ทว่าใบหน้าของ ARK กลับเคร่งเครียดทันที แทนที่ความยินดีจะฉายชัดออก หืม ไอ้พวกตัวพรากวิญญาณมาแล้ว ARK รีบเก็บแผ่นหนังเข้ากระเป๋าขณะที่กระชับดาบในมือ ตอนนี้เขาได้ยินเสียงหวีดหวิวดังมาจากภายในป่า ไอ้เจ้านั่น หลบซ่อนอยู่แถวนี้สินะ ARK จ้องมองด้วยดวงตาที่ลุกโชนเปี่ยมไปด้วยความโกรธแค้น ผ่านไปพักหนึ่ง เขาได้ยินเสียงหวีดหวิวของอะไรบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหว มันต้องเป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้แน่ มันคือ monster ที่ทำให้เขาเลือดในกายต้องร้อนระอุ ไม่เคยคิดเลยว่าเจอ monster ที่โหดเหี้ยมแบบนี้ ARK เคยเจอมาบ้างสองหรือว่าสามครั้ง แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ ARK รู้สึกว่า monster ตัวนี้คุกคามเขาอย่างแท้ที่แท้จริง มันคือ monster นามว่าคิเมราโจรจิ้งจอก ใช่ มันคือหัวขโมยจิ้งจอก มันมักจะหลบซ่อนตัวตนด้วยการใช้สีกลมกลืน จากนั้นจึงค่อยปรากฏตัวจากที่ไหนไม่รู้ และทำการฉกฉวยเอาไอเทมของเขาไปก่อนที่จะรีบวิ่งหนีหาย พวกมันรบกวนเขาทุกๆครั้งที่ถือไอเทมเอาไว้ในมือ นอกจากนี้แล้วความเร็วของพวกมันยังมีมหาศาลจน ARK ไม่สามารถที่จะไล่ตามทันด้วย skill วิ่งเร็ว ถึงกับมี monster ที่ชั่วช้าแบบนี้ โจรจิ้งจอกเหล่านี้ต่างก็สร้างความเลวร้ายให้กับเขายิ่งกว่าสิ่งใด ด้วยเหตุนี้เพื่อความมั่นใจ ARK จึงให้ราดันรีบกลืนกินไอเทมทุกๆครั้งโดยทันทีเมื่อการต่อสู้เสร็จสิ้น ราดันเองก็รับผิดชอบหน้าที่รวบรวมสิ่งของที่จำเป็นอย่างดีมาโดยเสมอ เพราะเหตุนี้มันจึงเกลียดโจรจิ้งจอกเช่นกัน ฮึ ARK แค่นเสียงในลำคอทุกๆครั้งที่สัมผัสถึงมันได้ อย่างไรแล้วถ้าหากว่าตัวเขาระมัดระวัง แบบนั้นโจรจิ้งจอกก็จะไม่มีโอกาสแม้แต่จะขโมยไอเทมชิ้นใดไปได้ ปัญหาคือพวกวัตถุดิบที่กระจายตัวอยู่รอบๆป่าแห่งชีวิตต่างหาก มันก็เหมือนกับชื่อของมันนั่นแหละ ป่าแห่งชีวิตเองเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์สีเขียวชอุ่ม มันมักจะมีพืชพันธุ์หลากหลายชนิดเติบโตอยู่และสามารถที่จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบทำอาหาร นั่นจึงเป็นเหตุผลหลักที่ว่าทำไมเขาถึงจงเกลียดจงชังโจรจิ้งจอก กระทั่งว่า ARK ออกค้นหาในป่าแห่งชีวิต วัตถุดิบที่เขาพบเจอก็มีแต่เพียงแค่สามหรือว่าสี่อย่างเท่านั้นเอง ทุกครั้งที่วัตถุดิบปรากฏขึ้น มันก็จะถูกจิ้งจอกร้ายพวกนี้ฉกฉวยเอาไป แถมการจะจับโจรจิ้งจอกในป่าก็แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เขาพยายามจะจับพวกมันดูแล้ว แต่ทว่าเมื่อใดที่เขาเข้าไปใกล้ตัวพวกมัน พวกมันจะใช้งานสีกลมกลืนที่ส่งผลคล้ายกับลอบเร้นออกมา และการจะแก้ปัญหาไม่ใช่การจับพวกมันเพียงแค่หนึ่งหรือว่าสองตัว ใครมันจะไปรู้กันล่ะว่าป่าแห่งนี้มีโจรจิ้งจอกกันอยู่กี่พันตัวนะ นั่นทำไม่ได้ เราต้องรวบรวมวัตถุดิบให้พอก่อนที่พวกจิ้งจอกนั่นจะเจอ เอาล่ะ ไปกันเถอะ ได้เวลารวบรวมวัตถุดิบแล้ว ARK ออกคำสั่งกับบุ๊กซิลและลาเลเต้ในขณะที่ถอนหายใจและยืนขึ้น ตอนนี้ลาเลเต้นิมให้ค้นหาพื้นที่แถบนี้ ส่วนบุ๊กซิลให้ไปทางทิศเหนือ แต่ถ้าหากว่าโจรพวกนั้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่างไปจนพวกเราไม่เหลืออะไรให้เก็บเกี่ยว ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นผมเสนอให้เอาเวลาไปหาห้องทดลองจะดีกว่านะ ป่าแห่งชีวิตค่อนข้างจะกว้างก็จริง แต่การเดินสำรวจให้ทั่วก็ไม่น่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นี่ นายยังไม่รู้อะไร ARK ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ดุดันใส่บุ๊กซิล มันต้องมีวัตถุดิบหายากที่เรายังไม่เจอ และก็เป็นเพราะไอ้พวกโจรจิ้งจอกนั่นเอาไป อ๋อ ผมคิดว่าพวกเรามีวัตถุดิบกันพอแล้วซะอีกนะ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับตอนนี้ ไม่มีอะไรที่จะยืนยันได้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น คิดดูให้ดี ฉันเคยเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่หิวโหยหมดแรงเพราะไม่มีอะไรกิน แต่ว่าฉันยอมแพ้เหรอ ไม่มีทาง ฉันจะไม่มีทางปล่อยพวกมันเอาของที่ควรจะเป็นของเราไป เริ่มงานกันได้แล้ว พวกเราไม่เหมือนกับ ARK นิมนี่นะ บุ๊กซิลพึมพำขณะที่เผยสีหน้าไม่พึงพอใจ แต่ก็เริ่มที่จะออกไปค้นหาในป่าเพราะว่า ARK จ้องมองอย่างกินเลือดกินเนื้อ พวกเราจะหาให้ได้มากที่สุดนะ ARK ยกอ้างเหตุผลต่างๆนานาขึ้นมาก็เพื่อให้พวกเขาทั้งสองทำงานแทนตัวเอง แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับหลังจากความพยายามคือความเจ็บปวด นี่ต้องเสียเวลาไปมากมายเท่าไหร่กันนะกว่าวงจรนี้มันจะจบลงน่ะ ว้ายอะไรกันเนี่ยออกไปนะ ลาเลียเต้กรีดร้องออกมาจากที่ที่ไม่ไกลนัก ARK จึงหันควับในขณะที่กวัดแกว่งดาบมุ่งไปสู่ทางที่ลาเลียเต้ยืนอยู่ ในตอนนั้นเองที่เธอกำลังกรีดร้องล้นป่าขณะที่โดนบางสิ่งรับพันรอบศีรษะเอาไว้ เฮ้ออะหยุดหยุดหยุดก่อนอย่าอย่าอย่าทำร้ายข้า หืม ไอ้เจ้านี่มัน บุคคลที่พัวพันอยู่กับลาเลเต้อยู่เป็นคนคุ้นเคยอย่างนั้นเหรอ เป็น เอ็น พี ซี ที่คล้ายกับแมลงชนิดหนึ่ง เป็นรีดชาวแกลกินที่ฮาเร่ที่เขาช่วยเหลือเอาไว้จากพีเดเตอร์เมื่อช่วงหลายวันก่อนหน้านี้ ลาเลเต้เข้าใจผิดคิดว่าอีกฝ่ายเป็น monster จำพวกแมลง ลาเลเต้นิม หยุดก่อนครับ ARK ยืนขวางทางตรงหน้าลาเลเต้เอาไว้ รีดพันจ้องมองจนได้พบกับ ARK จะจะเจ้าคือ ARK ไง ไม่นานมานี้พวกเราเพิ่งเคยเจอกันนะ โอ้โห ถึงกับได้เจอคนรู้จักในสถานที่แบบนี้เหรอ สวรรค์ช่วยข้าแล้ว ได้โปรด ได้โปรดช่วยข้าด้วย ดวงตาของอีกฝั่งเริ่มหลั่งน้ำตาออกมาขณะเล่าเรื่อง ไม่ต้องกังวลไป ฉันไม่โจมตีเข้าใส่หรอกนะ ARK จ้องมองไปทางลาเลียเต้ก่อนที่จะเผยรอยยิ้มคืนคมให้ ลาเลียเต้ตอนนี้คล้ายกับหวาดกลัวจนหน้าซีดเผือดไปแล้ว แน่นอนว่าคนอย่างเธอสมควรจะกลัวสิ่งมีชีวิตจำพวกแมลง ที่จริงนี่นับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เขาเห็นลาเลียเต้เผยอาการคิดที่จะสังหารถึงขนาดนี้มาก่อน แต่ทว่ารีดกลับยักไหล่ก่อนที่จะกล่าวต่อ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ ครอบครัวชนเผ่าข้ากำลังจะตายนะ ฮะ ชนเผ่าเหรอ รีดเริ่มอธิบายถึงเรื่องราวขณะที่ร้องไห้ไปด้วย อย่างที่เจ้ารู้ เราน่ะเป็นชนเผ่าหาเร่ เมื่อเติบโตขึ้นก็จะต้องมาหาเร่ พวกเราน่ะไม่ได้พบเจอครอบครัวกันบ่อยสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าการค้านั้นจำเป็นจะต้องเดินทางไปยังสถานที่ห่างไกล ใช้เวลานานนับเดือน เหตุผลที่ข้ามาอยู่ในพื้นที่แถบนี้ก่อนหน้าก็เป็นเพราะป่าแห่งนี้น่ะมันเป็นสถานที่ในการนัดพบ แต่แล้ว แต่ แต่ เมื่อวันก่อนข้ามาถึงจุดนัดพบ ก็พบว่าทุกคนกำลังย่ำแย่ ย่ำแย่เหรอ ใช่ พวกเขากำลังจะตาย ข้าน่ะเร่งร้อนหาอยู่หายามา แต่มันก็ไร้ผล ชัดเจนว่ามันเป็นโรคลึกลับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะป่วย แต่พวกเขาก็ยังคงสภาพในการมีชีวิตอยู่ ด้วยเหตุนั้นข้าก็เลยเริ่มที่จะออกค้นหาผู้ที่สามารถช่วยเหลือ จะพอจะมีทางช่วยโรคระบาดได้หรือเปล่านะ โลกกลางสมควรจะมีเทคนิคเพื่อเอาไว้ใช้รักษาโรคระบาดสิ เจ้าเป็นคนจากโลกกลางนี่นะ ARK หันไปมองลาเลเต้ที่อีกฝ่ายพูดถึงมันก็น่าจะคล้ายกับยารักษาโรค หลังจากที่ลาเลเต้เปลี่ยนอาชีพเป็นอัศวินพิสุทธิ์ เธอจึงได้เรียนรู้รักษาโรค แต่ว่าลาเลเต้เองก็เผยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนักขณะที่เผยน้ำเสียงที่เป็นกังวล เออเออ ARK นิมคะ พวกเราต้องช่วยแมลงพวกนี้ด้วยเหรอ แน่นอนสิว่าต้องช่วย เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพื่อรางวัลภารกิจยังไงล่ะ ไม่ว่าชนเผ่าของริดคือแกลกินที่เป็นคนหับเล่หรอกหรือไงนะถ้าเป็นแบบนั้นพวกเขาต้องมีไอเทมที่มันน่าจะพอช่วยให้สมุนปีศาจของเราพัฒนาขึ้นได้อย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องยากที่จะได้รับไอเทมแบบนั้นแม้กระทั่งจะอยู่ในโลกใต้พิภพ อย่างเช่นที่หมู่บ้านในหุบเขาร้านค้าแลกเปลี่ยนก็มีเพียงแค่สองหรือว่าสามแห่งเท่านั้นเองอีกทั้งยังมีแต่ไอเทมจำพวกอย่างไม้อุ่มมาและจำนวนเองก็มีจำกัดซะด้วย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นสถานที่รวมตัวกันของคนหาบเร่แล้วแน่นอนว่าโอกาสที่จะหาสิ่งของพบเจอนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากการเดินห้างสรรพสินค้าเลยเรื่องนี้ไม่สมควรจะพลาด ARK ตอบรับด้วยสีหน้าที่จริงจังอย่างถึงที่สุดลาเลเต้นิม แปลว่าอีกฝ่ายจะดูเหมือนกับแมลงแต่รีดเองก็เป็นผู้อยู่อาศัยในโลกใต้พิภพนะครับ หัวอกหัวใจที่นึกถึงชนเผ่าและครอบครัวเองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกเราเลยแต่ถ้าหากว่าพวกเรานิ่งเฉยเพียงเพราะรูปลักษณ์ของเขาไม่ใช่ว่าแบบนั้นจะทำให้พวกเราดูแล้วเป็นคนเลวร้ายหรอกเหรอครับ ลาเลเต้ก็เข้าใจกับคำที่ ARK กล่าว โอ้ขอขอบคุณข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะคิดกับพวกเราชาวแกลกินถึงขนาดนี้น่ะ ฮี่ไอ้แมลงนี่ทำไมมาจับมือเรากันนะ คงต้องใช้ยาฆ่าเชื้อล้างมือบ้างแล้วล่ะ จะไงการที่ ARK จะชอบแมลงก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามเขาเพียงแค่คิดหลุดลอยไปชั่วครู่เท่านั้น แต่แต่แต่ว่า ผมเชื่อนะครับว่าลาเลเต้นี่ไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้นะ ARK มองลาเลเต้ด้วยสีหน้าที่เชื่อมั่น หลังจากมองไปยังดวงตาของลีดเธอก็แทบไม่กล้าที่จะปฏิเสธออกมาแม้ว่าจะรู้สึกรังเกียจแมลงเองก็ตามที ฮ่าเข้าใจแล้วค่ะ <laughs> ภารกิจฟรีอีกหนึ่ง ในขณะนั้นเอง ARK จึงเผยรอยยิ้มชั่วช้า อัศวินพิสุทธิ์มีเวทมนต์ฟื้นฟูที่หลากหลายเพราะอย่างนั้นแล้วเรื่องราวครั้งนี้ไม่น่าจะจัดการยากแต่อย่างใด เมื่อพวกเขารับภารกิจแล้วหน้าต่างข้อความจึงปรากฏขึ้นทั้งตรงหน้า ARK และลาเลเต้ ติ้งหายนะของชนเผ่าแกลกิน หลังจากผ่านระยะเวลาไปนานหลายเดือนรีดและคนหาบเร่อื่นในเผ่าได้นัดเจอกันที่ป่าแห่งชีวิต แต่เมื่อรีดไปถึงชนเผ่าของเขากลับย่ำแย่เพราะโรคร้ายที่ไม่รู้จัก จงหาต้นตอและรักษาโรคร้ายให้ได้ จะยังไง ก็เป็นแมลงสาบนี่นะ ผ่านไปสักพักหนึ่ง รีดได้นำ ARK มุ่งหน้าไปยังสถานที่นัดพบ เมื่อพวกเขาไปถึงเขาจึงพบว่ามีแมลงสาบรวมตัวกันอยู่เต็มไปหมด ก็เหมือนกับชื่อของมันป่าแห่งชีวิตเป็นป่าที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายถ้าหากว่าเดินกินลมชมวิวก็จะพบกับความเขียวชอุ่มและดวงตะวันที่อบอุ่น แต่ว่าสถานที่ที่ชาวแกลกินรวมตัวกันอยู่ค่อนข้างจะมืดมนเป็นอย่างยิ่งมีต้นไม้ที่เริ่มตายลงทุกหนทุกแห่งที่ชาวแกลกินกระจายตัวอยู่ เหมือนอย่างที่รีดกล่าวสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่จริงๆ
โอ้โอ้หนหนาวใครก็ได้ใครก็ได้
แม่แม่ปวดท้องเหลือเกินอ่ะอืม
เออเออท้องกำลังปั่นป่วน
เออครับก็ จบไปก่อนเนาะเดี๋ยวผมไปต่อกันใน part หน้านะครับทุกคนนะ